สวัสดีครับเพื่อนๆตัดท่อนพันธุ์อ้อยสายน้ำผึ้งนะครับเป็นอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ อ้อยคั้นน้ำ แล้วก็สามารถควั่นได้ด้วยในตัวนะครับ น้ำรสชาติหวานละมุนนะครับวันนี้ก็ตัด50ท่อนนะครับให้กับน้าท่านหนึ่งที่ เคยสั่งสุพรรณบุรี1ไปแล้ว วันนี้ก็อยากจะมีพันธุ์อ้อยคั้นน้ำพันธุ์อื่นเพิ่มด้วยนะครับ อ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ แถวนี้ นะครับแถวนี้ จะเป็นสายน้ำผึ้งแถวนี้เป็นสุพรรณ1ก็ตัดไล่ไปเลย นี่ครับ โตไวนะครับแต่กอค่อนข้างดีนะครับ ลำก็มีขนาดพอเหมาะอยู่นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ น้ำหวานละมุนสี เขียวอมเหลืองนะครับสีสวยอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจ ท่อนพันธุ์อ้อยสายน้ำผึ้ง แดนใต้ไปปลูกเพื่อเป็นตัวเลือกในการ คั้นน้ำขายนะครับก็ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0863152145 นะครับ ตัด ประมาณ50ท่อนก็ประมาณ กอครึ่งนะครับ กอครึ่งเป็นอ้อยทำพันธุ์อ้อย7เดือน ตัดตรงนี้จึ๊ก นี่ จริงๆตัวนี้มันตัดมาก่อนแหละ ใช้ประมาณกอครึ่งประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ลำนะครับ12 ลำก็จะยังไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ อ้อยยังไม่ยาวมากเท่าไหร่ เพราะยังเป็นอ้อยทำพันธุ์ได้นะครับอ้อย7เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือนทำพันธุ์ได้หมด10 เดือนก็อาจจะแก่ไป มันเริ่มสะสมความหวานอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้กำลังดีนะ6 เดือน 7 เดือนเนี่ยอ้อยช่วงนี้กำลังดี สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ ที่ใต้ที่คั้นขายได้ที่คนใต้ชอบกินที่สุดนะแล้วก็ทางพี่ ธงชัยพัฒน์นะครับแกเป็นผู้ส่งอ้อย รายใหญ่นะครับ ส่งไปที่ใต้ก็ แกว่าคนที่พ่อค้าที่ใต้ต้องการมากที่สุดก็คือ อ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้ นะครับที่ขนลงจากภาคกลางไปที่ภาคใต้นะครับก็ขนทีนึงไป10 ล้อนะครับ วันนั้นแกก็ สั่งเขียวลาวผมไป100 ท่อน เอาไปปลูกนะครับ ธงชัยพัฒน์นะครับเอาไปปลูกขยายพันธุ์ เป็น แกมีธุรกิจ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เป็นโรงงานทำ แล้วก็ maintenance ด้วยของไอ้รถตัดอ้อยรถอะไรเงี้ยฮะ ธุรกิจเกี่ยวกับอ้อยคั้นเกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำเกี่ยวกับอ้อยโรงงานน้ำตาลอะไรพวกนี้ แกว่าพันธุ์นี้มัน มีความต้องการที่สุดในภาคใต้นะครับเพราะคนใต้เขาชอบกินมากที่สุด นี่ครับสายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ ท่อนพันธุ์ตัวนี้ผมได้มาจาก พี่ แปะเท่งต้นหอมนะครับคนใต้นั่นแหละนะครับ ส่งมาให้ แล้วก็ผมก็มาขยายพันธุ์ต่อ แปะเท่งต้นหอม แกก็บอกแกก็ชอบตัวนี้มากที่สุดเหมือนกัน ลองมาก็ชอบสุพรรณว่างั้น เพราะแกก็ใช้ตัวนี้แหละคั้นเป็นหลัก ลอง สุพรรณเป็นตัวรองของแกที่แกคั้นนะครับพี่แปะเท่ง พ่อค้า ทุเรียนพ่อค้าน้ำอ้อยภาคใต้ โอเคนะครับ สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ <coughs> เนี่ยเราไม่รู้จักกัน สุพรรณหนึ่งโตสูงมากเหมือนกันโตแข่งกัน เหลือไว้โชว์ครับแถวๆนี้เหลือไว้โชว์ ให้มันแก่ๆหน่อยถ้าไปตัดหมดเดี๋ยวจะไม่มี เทสคันเดี๋ยวจะอีกสัก สายน้ำผึ้งเนี่ยเดี๋ยว วันนี้ดีไหมวันนี้จะทำเทสทำคลิปเทสคันดีกว่าเอาท่อนแก่ท่อนโคนไปคันดูว่าสีน้ำเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ ตัดท่อนพันธุ์เดี๋ยวนี้ทำคลิป คั้นน้ำให้ดูดีกว่าว่าสีเป็นแบบไหนนะครับ โอเค